กระแสความไม่พอใจจากรัฐบาลและสื่อมวลชนกัมพูชาปะทุขึ้นอย่างรุนแรงหลังเหตุการณ์วุ่นวายบริเวณด่านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ชาวกัมพูชาหลายร้อยคนรวมตัวกันหน้าด่านเรียกร้องให้เปิดทางกลับประเทศ ท่ามกลางการปิดด่านโดยฝ่ายไทยที่ไม่ได้มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า ล่าสุดมีข้อความไวรัลกระจายในโลกโซเชียลกัมพูชาว่าไทยกำลังกักขังแรงงานต่างด้าวไว้ไม่ให้กลับบ้านเพราะกลัวขาดแรงงานจนเศรษฐกิจพังขณะเดียวกันทางการกัมพูชาออกแถลงการประณามไทยอย่างรุนแรงพร้อมขู่นำเรื่องเข้าสู่เวทีสหประชาชาติเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนมีประชาชนชาวกัมพูชากว่า หนึ่งพัน คนเดินทางมายังจุดผ่านแดนคลองลึกหวังจะกลับประเทศแต่กลับพบว่าด่านปิดโดยไม่มีการประกาศล่วงหน้ากลุ่มคนรวมตัวกันเพื่อกดดันเจ้าหน้าที่ตะโกนโวยวายบางรายถึงกับขู่ว่าถ้าไม่เปิดด่านเราจะนอนขี้เยี่ยวตรงนี้เลยแม้ในช่วงเย็นฝนจะตกหนักแต่กลุ่มคนยังปักหลักรอจนกระทั่งกองกำลังบูรพากกลบูรพาและตม.ไทยต้องเข้าควบคุมสถานการณ์และภายหลังยอมเปิดด่านอนุโลมชั่วคราวระหว่างเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยให้เฉพาะผู้มี Border Pass เดินทางออกนอกประเทศและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองบนสื่อโซเชียลของกัมพูชาก็มีการเผยแพร่ข้อความโจมตีประเทศไทยว่าไทยปิดด่านเพื่อกันไม่ให้แรงงานเขมรกลับเพราะกลัวเศรษฐกิจไทยจะขาดแรงงานต่างด้าวจนล่มสลายข้อความนี้ถูกแชร์เป็นไวรัลพร้อมกับภาพคนยืนแน่นหน้าด่านขับเคลื่อนกระแสให้รัฐบาลกัมพูชายื่นฟ้อง ยู เอ็น ในข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่างไรก็ตามฝั่งไทยได้เปิดเผยข้อเท็จจริงว่ากลุ่มคนที่รวมตัวกันหน้าด่านในวันนั้นไม่ใช่แรงงานถูกกฎหมายแต่เป็นกลุ่มขอทานเถื่อนและผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายซึ่งไทยได้พยายามผลักดันกลับประเทศต้นทางมาโดยตลอดและไม่เคยมีเจตนาที่จะเก็บไว้เจ้าหน้าที่ไทยเปิดเผยว่าแรงงานจริงที่เข้ามาทำงานตามระบบในไทยไม่ได้อยากกลับเลยเพราะค่าแรงในไทยสูงกว่าที่กัมพูชาหลายเท่าและกลุ่มแรงงานเหล่านั้นเองยังมีงานทำและมีรายได้ที่มั่นคงต่างจากกลุ่มที่อยู่แบบผิดกฎหมายซึ่งมักทำอาชีพเร่ร่อนขอทานหรืออยู่ในภาวะลักลอบอย่างไรก็ตามเรื่องนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชาออกแถลงการว่าการที่ไทยสั่งปิดด่านโดยพลการและฝ่ายเดียวถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนในหลายมิติได้แก่ เสรีภาพในการเดินทางสิทธิในการทำงานและดำรงชีวิตสิทธิในการรับข้อมูลข่าวสารสิทธิในการเดินทางกลับบ้านเกิดความเสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ นอกจากนี้ ซี เอช อาร์ ซี ยังกล่าวหาไทยว่าละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศหลายฉบับ อาทิปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ยู ดี เอช อาร์ และกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิเศรษฐกิจ แอล ซี ซี พี อาร์ และ ไอ ซี อี เอส ซี อาร์ ขณะที่ในโซเชียลกัมพูชาและสื่อท้องถิ่น อาทิ อาร์ เอฟ เอ ขแมร์ ก็มีการรายงานว่าขณะนี้ภาคประชาสังคมกำลังกดดันรัฐบาลให้รวบรวมหลักฐานเพื่อยื่นเรื่องต่อสภาสิทธิมนุษยชนแห่งองค์กรสหประชาชาติ ยู เอ็น เอช อาร์ ซี โดยระบุว่าการกระทำของไทยเข้าข่ายกักขังโดยมิชอบและเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม คุณผู้ชมครับหากกล่าวโดยสรุปเหตุการณ์หน้าด่านคลองลึกไม่ได้เป็นแค่เรื่องการเดินทางระหว่างประเทศ แต่กลายเป็นชนวนความขัดแย้งทางการทูตระหว่างไทยกัมพูชาครั้งใหม่ กัมพูชากำลังใช้ภาพประชาชนหน้าด่านเป็นหลักฐานกล่าวหาไทยว่ากักขังแรงงานอย่างผิดกฎหมาย แต่ฝั่งไทยกลับมีข้อมูลชัดว่ากลุ่มเหล่านั้นคือผู้อยู่นอกระบบที่ไม่มีเอกสารและไม่ได้เป็นกลุ่มแรงงานแท้จริง สถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่ยังเปิดประเด็นเรื่องใหม่ ใครคือแรงงานตัวจริงและใครใช้ภาพลักษณ์แรงงานเพื่อหวังผลทางการเมือง